เดินทางทั่วทิศเกาะติดวิถีชุมชนย่ำเท้าไปกับผมต้อยสามารถครับ
ในยามที่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการย่ำเท้านะครับมาพบกับท่านผู้ชมนะครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจ นะครับ คือจะมานำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับคุณเชื่อหรือไม่ว่านะครับ ชีวิตของคนคนหนึ่งนะฮะเมื่อขึ้นอยู่จุดสูงสุด นะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่มนุษย์ทุกคนใฝ่หานะครับ และเมื่อลงจุดต่ำสุดนะครับจะเกิดอะไรกับขึ้นกับเขานั้นนะครับวันนี้เราไปพบกับอีกหนึ่งชีวิตนะครับเรียกว่าน่าสนใจและก็เป็นชีวิตรันทด ที่ต้องต่อสู้กับภัยธรรมชาติและก็โรคภัยไข้เจ็บที่มาเยือนอยู่ณขณะนี้นะครับเราไปพบและไปพูดคุยครับว่าเรื่องราวเขาจะเป็นมาอย่างไรวันนี้ตามผมมาครับท่านผู้ชม
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน
ครับท่านผู้ชมฮะวันนี้นะครับผมได้อยู่กับคนผู้หนึ่งนะครับที่ถือว่า ทั้งชีวิตนะครับมีการต่อสู้ดิ้นรนมาตลอดเหมือนกับ ทุกๆคนนะครับแล้วก็ชีวิตเขาก็มีเป้าหมายแล้วก็จุดมุ่งหมายที่เขาคาดหวังนั้นเขาก็ทำสำเร็จและต่อมานะครับเขาก็ทำสำเร็จในหลายเรื่องและด้วยวัยวุฒิและร่างกายนะฮะจนปัจจุบันนี้นะฮะร่างกายเขาไม่เอื้ออำนวยและตอนนี้เขาก็ประสบสภาวะลำบากคุณเชื่อหรือเปล่าท่านผู้ชมครับคนคนนี้นะครับ เคยอยู่ใน วงดนตรีลูกทุ่งในสมัยนั้นหลายๆวงนะครับไม่ว่าจะเป็นเสรีรุ่งสว่างนะแสงสุรีรุ่งโรจน์ นะครับคนคนนี้ก็เคยอยู่ในวงนักร้องดังๆขณะนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างยาวนานเลยและเขาเป้าหมายเขาก็คือความฝันที่เขาใฝ่ฝันและเขาก็ถึงจุดจุดนั้นและอีกจุดหนึ่งเขาก็มากอบธุรกิจของตัวเองจนเขากลับกลายเป็น ถือว่าในขณะนั้นในเมืองพัทยาเขาก็เป็นร้านต้นๆที่สามารถจะมีชื่อเสียงแล้วก็กับอาชีพที่เขาประกอบทำมานี้นำมาแปลแล้วก็มาพัฒนาในเรื่องของอาชีพและปัจจุบันนี้นะครับ ร่างกายสภาวะแวดล้อม ความเจ็บไข้ได้ป่วย นะเข้ามาหาเขาทุกวันนี้ จากทุกอย่างที่เขาเคยมีจากทุกอย่างที่เขาเคยคาดหวังไว้นะครับวันนี้ ผมจะขอคุยกับพี่ที่นะของเรานิดนึงนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมเปิดใจกันเลยเนาะ สมัยนั้นถือแล้วเป็นตอนเป็นเด็กเนี่ยพี่ที่ฝันอยากจะเป็นนักร้อง
ใช่ ก็อยากเป็น
นักร้อง
อยากเป็นนักร้อง
แล้วไปได้
อยากเป็นนักดนตรีอยากเป็นของร้านอยากไปหมด
เป็นยังไงตอนนั้นที่เราโด่งดังที่เข้าไปอยู่ในวงการลูกทุ่งของศิลปินดังๆที่ที่เราผ่านมาในอดีตเนี้ย มันเหนื่อยยากขนาดไหน
ก็ ชีวิตก็ดี ดีดีกว่าตอนนี้เยอะ
เอาแน่ละตอนนี้วันนี้เยอะ
ดี มีเงินมีทองไหน มีบารมีมี ทุกอย่าง มีคนยืนดอกอะไรเงี้ย แค่นั้น
คือมีพรรคพวกเพื่อนฝูง เยอะแยะ ชีวิตมันเป็นยังไงถึง เราต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้ มันมากลับมายังไง
มัน เราไม่รู้จะเก็บไง มีเงินแล้วไม่รู้จะเก็บ
ไม่รู้จะเก็บเงิน
มีแต่ใช้ไปเรื่อย คิดตัวเองไม่จนแล้วอะไรเงี้ย ได้อะไรก็ใช้หมด อยากได้อะไรก็หามา
แล้วยังไงสภาพอะไรมันคือมันจุดเปลี่ยนชีวิตของ
ตอนนี้
พี่ทีพเอง ตรงนี้อะไรมันจุดเปลี่ยนตรงนี้
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แค่นั้น
ทุกวันนี้เรา
ตอนนี้มันขาดช่วยเหลือตัวเอง
ป่วยเป็นโรคอะไรฮะ
หมดแรงเฉยๆอ่ะหมดแรงไป เดินไม่ได้อะไรเงี้ย
นานยังฮะที่ยังอยู่ในสภาพนี้
ก็เป็นมา เรื่อยๆเป็นนั่งขึ้นเรื่อยๆ
พูดถึงตรงนั้นแล้วทุกวันนี้ ถามว่าญาติพี่น้องมีไหม
ก็อยู่เดียวไม่มีญาติน้อง เพราะเราเป็นแบบ มีเงินแล้วก็ไม่มีน้องอ่ะอีตอนเราจนก็พี่น้องไม่เอาเราอะไรเงี้ย
รู้ตัว
รู้
รู้ทุกอย่าง แล้วรับกันมาได้ขนาดไหนขนาดนี้
ก็อัศบนจริงอ่ะ ทุกวันนี้ อยากนอนแล้วก็ ตายไปเลยเองอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องให้เดือดร้อนอะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไร ตอนนี้ก็มีแต่ เนี่ย
เครื่องดนตรี
ก็มีแค่นี้
เครื่องดนตรีเก่าๆที่ติดมา
ก็มีแต่
นี่ถือว่าเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายป่ะเนี่ย
ยี่ คีย์บอร์ดกับ เครื่องดนตรีก็ว่ากองอันนี้ เราลังกันเราเคยเก็บไว้เราไม่ได้ขาย พวกคีย์บอร์ดพวกบอกพวกอะไรเงี้ย
คือรัก
ตัก
รักในอาชีพอยู่ ถามตัวนี้เลยนะฮะพี่ทีพ ทุกวันนี้เราป่วยอย่างนี้แล้ว ใครดูแล
ก็ช่วงเดียว เดือดร้อนไงอยู่คนเดียวว่า เวลาเรา ป่วยมาเราไม่รู้จะไปยังไง จะไปหาหมอไม่รู้ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใครคอยช่วยมั่งอ่ะตอนนี้มีใครคอยช่วยเราไหม
แค่นั้น
เพื่อนบ้านมีใครคอย
เราเป็นคนแบบ ไม่ค่อยใส่ใคร ถ้าใส่ตัวเองได้ไม่ใส่เลย ต้องเหลือทนจริงๆถึงจะเดือดร้อนคนอื่น นะต้องเดือดทนจริงๆในความว่า
ท้ายแล้วตอนนี้ พี่ทีพ หวังอะไรบ้าง ในอนาคตตัวเอง
โลกร้างความหวังให้ว่า
หวัง
มันขาดมันหายใครจะช่วย
หวังที่ความคิดนะคิดในใจว่า อยากมีเงินเหมือนก่อนนะ ซื้อรถสักคันหนึ่งแล้วก็รถเนี่ยเป็นรถกองกลาง แล้วก็ ใกล้ป่วยแล้วก็โทรมาเราไปส่งศพ หวังกันนะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับนี่ก็คือเรื่องราวของ ลูกผู้ชายคนหนึ่งนะฮะทั้งชีวิตนะครับ จากการต่อสู้ดิ้นรน มาโดยตลอดนะและ ครั้งหนึ่งนะเมื่ออายุไขเข้าเริ่มมากขึ้นนะความเจ็บป่วยความชราเนี่ยย่อมเป็นปัญหาและอุปสรรคตอนนี้คิดแต่เพียงอย่างเดียวว่า ทำยังไงก็ได้นะครับ อยาก จะมีคนดูแล อยากมีหน่วยงานที่จะคอยช่วยเหลือ ไม่ได้หวังอะไรมากจากนั้น ขอแค่นี้ ครับท่านผู้ชมครับยังไงแซ่นะครับท่านผู้ชมนะฮะ หลายคนนะครับ
ยังไม่ตายนะวางไง
อาจจะเคย พบ
เราตายแล้วจบไป
เห็นหรือผ่านไปผ่านมานะครับพี่ทีพเองแกก็อยู่ที่ ในเขตพื้นที่ของตำบลหนองปือนะครับอยู่ใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำชากนอกนะครับจะเป็นร้านอาหารเป็นร้านคาราโอเกะเล็กๆนะแต่ตอนนี้ พูดเลยว่าว่า โอกาสที่จะเปิดและจะทำธุรกิจตรงนี้มันก็ยากนะครับด้วย ความเจ็บป่วย ความอ่อนล้าทางร่างกายนะมีปัญหาหลายๆอย่าง ก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ทีพนะครับขอบคุณครับ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาด
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่หน่อยนะครับ ก็คือเป็นชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้แหละครับที่รู้จักพี่ประทีป ก็ไม่มากนักนะครับ แต่พี่หน่อยก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในเบื้องหลังของการช่วยนะฮะแต่ก็ไม่ได้ว่าจะช่วยจนแบบ ให้เขานี่อยู่ได้ตลอดรอดฝั่งแต่ก็ช่วยในฐานะที่พอจะพึ่งพากันได้ใน ยามยากยามทุกข์ยามยากเป็นไงเราเห็นพี่ประทีปเขา สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วค่ะจะรู้จักกันที่แรกก็ผิวเผินอยู่ไปอยู่มาก็ สงสารแกแกก็ สู้ชีวิตมาจนป่านนี้ พอมาเห็น แต่ก่อนนี้แกดีตอนนี้แกเป็นอย่างนี้แล้วก็รับไม่ได้
เป็นไงครับเป็นเป็นเราเห็นสภาพตอนนี้แล้ว
ก็ แต่ก็ สภาพตอนนี้หน่อยก็รับไม่ค่อยได้เพราะว่าแกการจะไปไหนแกก็เดินไม่ได้แล้วค่ะแกต้องใช้โผเอาเกาะจากตรงนี้ไปตรงนู้นเกาะคือเกาะเสาไม้นะคะ
ก็ไม่แตกต่างอะไรกับนก
อันนี้อันนี้
แค่ไม่ได้บินคล่องเหมือนนก
ไอ้ไอ้ลักษณะนี้หน่อยเห็นมาสามสี่ปีแล้วค่ะที่แกโผเนี่ย หน่อยก็เองก็ยังไม่เชื่อที่มาเจอกันตอนนี้ยังไม่เชื่อว่าแกจะ
อืม
ยังคงอยู่อย่างนี้แต่ที่สาหัสกว่านั้นคือตอนนี้แกนั่งอยู่เฉยๆข้างห้องน้ำที่มีกลิ่นมีอะไรอย่างไม่สะอาดแล้วก็เวลาจะเข้าห้องน้ำก็ไม่มีใครช่วยถ้าเกิดว่าป้าแกไม่อยู่แกก็จะใช้วิธีเกาะราวไม้ไผ่เข้าห้องน้ำ
อืมคือเขาช่วยเหลือตัวเขาเองตลอด
ค่ะ ช่วยตัวช่วยตัวเองค่ะช่วยเหลือตัวเองตลอดแล้วก็
เราเราเคยประสานไปทางองค์กรหน่วยงานอะไรไหมที่เราแนะนำให้เขา อยากเห็นชีวิตเขาดีกว่านี้ยังมีหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องเขามีร้องขออะไรกับพี่หน่อยไหม
เขาเคยร้องขอหน่อยเมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะที่ที่ขอหน่อยขอให้ไปยื่นเรื่อง ของเงินคนพิการหรือคนชราแต่ว่าพี่ชีพแกอายุยังไม่ถึงที่จะได้รับเงินเบี้ยเลี้ยงคนชรา แล้วก็ตอนนั้นหน่อยก็ไม่คิดว่าแกจะสภาพหนักขนาดนี้หน่อยก็เลยไม่ได้ยื่นเรื่องว่าเป็นคนพิการแกก็เลยหน่อยก็บอกหน่อย
ไม่ไม่
ก็เลยบอกว่าหน่อยจะเรียกคุณต้อยมาดีไหมพี่ทีก็บอกเอองั้นหน่อยไปเรียกคุณต้อยมาดีกว่า
คุณต้อยใครฮะ
คุณต้อยนักข่าวนะ
คุณต้อยใครครับ
คุณต้อยนักข่าวเนี่ยค่ะคนเนี้ยค่ะ
อ๋อครับ ผมนี่เองครับท่านผู้ชม
หน่อยก็เลย ส่งไลน์เข้ากลุ่ม ถามเบอร์คุณต้อยไม่มีใครตอบได้หน่อยก็เลยหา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 เจอย่ำเท้าก็ก็เลยส่งข้อความหาคุณต้อยแล้วคุณต้อยก็ประสานงานกับท่านสทวันชัยมาเมื่อวานนี้ดูแลพี่ทีพในเบื้องต้นอะไรต่ออะไรเรียบร้อยปัจจุบันนี้หน่อยก็สบายใจขึ้นในเปาะหนึ่ง
ว่ามีคนรับรู้แล้ว
ที่มีคนรับรู้แล้วถ้ายังไง ก็ไม่หนักใจหน่อยเหมือนเมื่อตอนนั้น ตอนนั้นยอมรับว่าหนักใจมากๆทำอะไรไม่มันไม่มีความสุขมันมองแล้วมัน ยังไงไม่รู้
ชีวิตเป็นคนคนหนึ่ง ที่เรารู้จักและเขาอยู่ในสภาวะแบบนี้แล้ว
ค่ะ
อย่างพี่หน่อยเองเนี่ยความรู้สึกก็รู้แหละว่าเป็นห่วงแต่เขาไม่ใช่ญาติ
ไม่ใช่ญาติช่วยไปทุกเรื่องเหมือนกันหน่อยก็เลย ไม่ญาติก็อย่าญาติหน่อยก็บุกเหมือนกัน
ก็ช่วยเขา
ก็ช่วยเขาหน่อย ถึงจะไม่ใช่ญาติหน่อยก็เข้าไป ดูแล
เราจะช่วยได้ขนาดไหน
เราจะช่วยได้ขนาดไหนแต่ก็เท่าที่ทำได้หน่อยก็คิดว่าหน่อยดีใจมากแล้ว
ครับอันนี้ก็คือเสียงสะท้อนจากมุมมองนะครับของเพื่อนบ้านที่อยู่รอบข้างนะฮะใกล้ตัวของ พี่ประทีปเองนะครับ ที่เป็นผู้ป่วยถือว่าเป็นผู้ป่วยที่ อยู่ในภาวะลำบากนะครับเพราะหลายคนเห็นสภาพการแล้วนะครับชีวิตอย่างนี้นะครับถ้าในอนาคตไม่มีใครเลี้ยงดู ก็จะอยู่กันอย่างไรนะครับ
ในยามที่ท้อแท้
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมมีจิตเมตตานะครับ
ขอเพียงแค่คนหนึ่ง
จะมาเยี่ยมเยียน
จะคิด
หรือจะ แวะเวียนมาถามไถ่ได้นะครับ
และคอย
ติดต่อมาเบอร์ข้างล่างนี้ครับ
ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกเรา
ครับนี่ก็คือเรื่องราวของชีวิตคนคนหนึ่งนะครับที่ต่อสู้มาอย่างยาวนานไม่ว่าจะเป็นถึง การใฝ่ฝันที่จะเติบโตในวงการลูกทุ่งและก็ในเรื่องของการประกอบธุรกิจเขาถือว่าเดินมาไกลพอสมควรและแต่ชีวิตหนึ่งนะครับความชราการเหนื่อยล้านะครับย่อมเป็นอุปสรรคและตอนนี้นะครับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็มารุมเร้านะครับจุดปัจจุบันนะครับก็ไม่มีผู้จะดูแล ครับยังไงนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะถ้าได้พบและได้ชมนะครับท่านก็ขอให้ท่านยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและอุปการะในบางส่วนที่ควรจะพึงได้รับนะครับวันนี้รายการย่ำเท้าต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดีนะพี่ไม่ว่าง อ่ะร้อง
กดเพลงนั้นหน่อยหน่อย คนพระพ่อตัก แม่เหนื่อยกายใจ ไม่หวั่นท่านต้องเยี่ยมเยือน จากไปไปเหนือ เชื่อไหมจะไม่เคยบ่น ลำบากก็ทน ยอมทนเพื่อความมองมัว
จะขอพึ่งองค์สัมมา ฝากชีวาใต้ลมโพธิ์ทอง บวชนะ เดี๋ยวพาไปบวช เดี๋ยวร้องเพลงให้พี่มืดฟังเพลง ให้มีกำลังใจ